น้ำกับท่านได้อาบซะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุมงสุบอนสบายดียามแรงๆพี่น้องเนาะ
ให้กับโทรมาคืน
ไป
ย่างเป็ดมาเนาะ
<laughs> ไปปะทาดอน
ย่างเป็ดเหรอ ไว้เลยเฮ้ยเปิดนั่งไว้อยู่นี่
<laughs>
เปิดโทรทัศน์ไว้อยู่นี่เจอแล้วนะคะ
มาเด้อนายพึ่งเด้อ พึ่งกันมาเลย มื้อนี้ก็มางานวันเกิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสองมื้อติดเลย เมื่อวานนี่วันเกิดน้องเนื้อพี่น้องเนาะลูกเบาดาว ลูกชายเบาดาว มื้อนี้วันเกิด หลานสาวน้องโตโน่พี่น้องเอ้ยลูกของเอ้ยน้องโตโน่ ลูกของ สาวติ๋มเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกของหมอสุกพี่น้องเนาะเป็นหมู่กับเฮา ที่ว่าพี่อ้ายน้องโตโน่ผู้เฮาพาไปหาหมอมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าสิพาบ่ได้พาซ้ำ ไปขึ้นป้าดโทเกือบหลายแท้นี่ ฮึบ
เข้าวิธีเข้าไปไม่พึ่ง เอามานั่ง
โธ่
เข้าไปใกล้ๆเมื่อพักเขาเห็น
สบายดี
ใกล้ๆบ้างนี่
สบายดี
สบายดี พี่น้อง สบายดี สบายดี วันเกิด โอ้พี่เจ้าของวันเกิดพี่น้องเอ้ยผู้ตบมือแหละ เอาพาลองเพลงพาลองเพลง
ไปแล้ว
<laughs> เอาไหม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 สิตั้งให้เอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
โอ้เก่งแน่นะ เพียงเอ้า มางานวันเกิดสองมือติดเลยพี่น้องเอ้ย ครอบครัวน้องโตโน่อยู่กันครบเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทั้งย่าทั้งแม่ทั้งพ่อเพิ่น อยู่นำกันครบ อาเอ้ เก่งขนาด
เจ้าของวันเกิด
ในไม้พุ่น
ไปนั่ง อีไห่ จะได้ว่างานนะไห่
น้องเตี้ยนะ
ให้บ่
เค้กก้อนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่สบายดีแล้วเด้อผมโอ้ยเก่งขนาด
ป้า
เออมา เออให้ปูดอนผูก
เตี้ยโอ้โหไอ้เตี้ย
<laughs> อีเตียน้อย เอาผูกแล้วเพิ่นว่า โอ้ยเอาเป็นขนาด
มันกระส้มตำบักหุ่งค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ดอกแนวนี้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลงวัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หลานสาวตำมะฮุ่งถ่า โอ้เพิ่น
จับเอาอีร้อยนะจับเอา เอ้ยมกเอ้ยมกแม่ว่าเอ้ยมก
เอ้ยยกขึ้นลูก จักปีนี่ครบรอบจักปีนี่4 ขวบพอดีเนาะน้องมุกพี่น้องเอ้ย เอ้ย
ผูกได้เงินได้นี่
โอ้ยได้เงินชื่อขนม
เอาเงินได้อันนี้นะ ใหญ่ไว้เลย
มันใหญ่เพียงลุงเพียงป้าแล้วมาเนี่ย
เจ้าร้านเนี่ย
<laughs>
ได้เนาะ ได้ขี้หน้าขี้ตาเลย
เออเอาตัวสั้น
บ่ยาวปานใดตัวนี้
จับเอาคนจับต่อเลย
ใหญ่ไว้
ให้เอาเกี้ยงนะบาดเนี่ย
เป็นคือดูหน้าเด้อ
ไม้ตาน้อยคือผูกให้
นั่น
มามามา
โอ้ยนอกจัดมิ้นก็ได้เงินอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้ไปนะก้อนไหมอะไร เกือบแล้วไงเกือบล่ม ไม่ขี้เด้อเด้อไปทาวนอนมาเด้อ
แขนไหน
เลี้ยวบ่ได้กลัวหรอกเลี้ยวนี่
น้องน้องน้องก่อน
โอ้
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
โอ้ย
มึงจะไปดึงว่าเงินน่ะมันสิขาดอีกแกน้อย
อย่าขี้ดื้อเด้อบัดนี้เด้อ เจ้ายาเด้อ
โดย
ไม่ว่าเด้อฮีมอยน่ะเด้อ
<laughs> ยายเว้าเด้อมาเลย <laughs> โอ้ย
5 บาทเอา
เออโอ้ย
เอาใส่มือให้นี่
โอ้โหเอ้ยพูดเก่งอะไรพูดโอ้น้องจัดน้องบิวพูดเก่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาพี่มุกเดี๋ยวมาพี่ร้อยร้อยกันยัง
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ใหญ่ไวๆแหละให้เว้าเป็นปากเกี้ยงนะบัดนี้
ใส่โน่ใส่ตอนนั้นเฮ้ย
โน่ใช่
ได้ยินแต่เด้อเด้ออยู่
<laughs> ได้ยินแต่เด้อเด้อตัวโน่นะ
โน่ไม่ใช่
ได้ไปยังไงแล้วโน่เด้อ
ใช่
มาเลยมา
ผูกเอา
ไวเด้อใหญ่เพียงรักไม่คนเท่าละมนจักกะเท่าลง
เศร้าเจ็บแล้วล่ะวะ
ไว
จังว่าให้กินมันดูได้ลอย
เออมันไข้แห้งก็กินเข้าไป
เข้าไปเลย
มันกินต้มหวานพี่น้องเอ้ยยายน้องโตโน่ก็ได้อ้าว
ใส่คันลูก
มินนี่เออเอา
มาอยู่เงินชาน
เบิดเลยได้ฝาแขนอาหารเบิดแล้วให้จะโน่แน่เจ็บ
จัดน้อยๆแบบมันยังแบบ
แมนถึงสิน้อยๆครับอบอุ่นได้พี่น้องเอ้ย
เอาใส่มือให้ลอยปุ๋ยเอา
เออ
มาแน่ต่อยแล้วนะ
ผูกให้
ให้ลูกให้หลาน
กระพึ่งนะ
ไม่ทำมินผูกให้ร้าน <laughs> ผูกพ่อใหญ่สิมาผูกให้ร้านพุ่น ผูกน้องโตโน่พี่น้องเอ้ยเป็นซิกมาเลยพี่น้องเนาะพอแล้วมันคู่แล้วก็พอแล้วเออพอแล้วพอแล้วเออได้แล้วซ้ำได้ก็ได้เนาะพอดีแล้วนี่เออเอา
แม่ไม่พี่คอยร้อยมุกนะแม่ให้พี่ทำ
ผูกไปยากแล้วผูกไป
เออเอาให้อยู่ดีมีแห้งนะบ้านนี้เนาะผูกแขนทั้งลูกผูกแขนทั้งพ่อให้ช่วงให้เศร้าเด้บาดนี้เนาะ
เอ้าจับต่อกัน
กินยายังกินหวานยังก็ให้ถึงให้ต้องนะให้ช่วงให้เศร้าบอลโตโน่นะ
นอนอยู่ตรงเปลือกนี่
เออพอดีแล้วพอดีแล้วได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วได้แล้ว โอ้ทูจ้าก็เป็นเก่งอะไรเนี่ยบาโทหุ่น อีได้จัด สิตัดเค้กนี่ได้จัดดิ <laughs> อีนายเตี้ยเอ้ย ปาดโธ่ เมนูผัดหมี่ขาว แซ่บแน่นอน ถึงสิน้อยๆ หากอบอุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พู้นผัดหมี่พี่น้องเอ้ย วับ <laughs> ผัดหมี่ ผัดหมี่ สงสัยข่อยกินเค้กวานนี่แหละ มื้อนี้น้ำมูกย้อยเบิดมื้อเลย บ่ไหวนะมื้อนี้ ยอมแล้วมื้อนี้ <laughs> ข่อยยอมแล้วข่อย วานนี่กินเบิดบักหลายหนึ่ง ให้ลูกสาวกินมื้อนี้
คุณนายก็มาอยู่กลางเวที
ปาดโธ่ ผัดหมี่ แซ่บแน่นอน พู้นผัดหมี่ อยากติดบ่ลุง พี่เอามาทางปูดอนไป มีเค้กอีกพู้น ปาด ก้อนบักใหญ่เลย
เย็นแม่ไม่นิดน้ำส้มนะนี่จอก เย็น เอาไปเย็นยายเอา ยาย ยายเรียกแม่
ครบรอบ 4 ขวบพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เพิ่นว่าเคยจัดให้ เคยเป่าให้ คันบ่เป่าให้ก็อันนั้นพี่น้องเนาะ เคยเป่าให้เพิ่น
ขาน้อยหนึ่งเนาะ เด้เอา
โธ่ พี่น้องเอ้ย เนี่ย ซิมเบิ่งดูลุงเค้กเนี่ย เฮาน่ะเป็นหวัด เออ โธ่ ทับก่อนครับ เอาอันนั้นทับซะก่อน เอาสากทับซะก่อน มันสิอันนั้นนะฮะ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย โห มินนี่ได้กินเค้กสองมื้อติดเลย ถ่ายผูกแขนเบิดพอดีเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ให้แม่มินนี่เพิ่นผูก ก็บ่ได้ เพิ่นก็บ่ได้ไปหาหลายเฮือนดอกพี่น้องเนาะ มีแต่เฮือนเฮา เฮือนย่าดอน เฮือนอ้ายเขยปอม แล้วก็เฮือนเพิ่นเองแหละ สี่หลังคาเนาะ แซ่บบ่เพ่
ได้แล้วอันนั้น
ถึงสิน้อยๆ แต่ก็อบอุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อบอุ่น โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องป้องปาย สุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สำบายดี <laughs> กินข้าวอิ่มบ่เนาะ แซ่บเด้อเนาะ ผัดหมี่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
เด้อ ไผจะกินน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่นี่ทางนี้
โอ้ย ทางนี้บ่เอามากะอย่า เอามาแต่ทางไอ้ลุงแล้วมาเย็นให้ลุงนี่ เอามา มาสิเย็นน้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย